มาพี่น้องมา ออเดอร์ของคุณป้าจากอิตาลีเนาะ จัดให้ข่อยครกหนึ่งจัดครกหนึ่งพี่น้อง ตำทะเลฝีมือนางมนพี่น้องแซ่บแซ่บมาจ้า แบตสิเบิดเลยฮะ สบายดีจ้า เอฟ ซี สุขุสุคน ขอบคุณคุณป้าจากอิตาลีเด้อป้าเด้อขอบคุณหลายๆ ขอให้ป้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ได้คิดอยากเลยพี่น้อง อืมจ้า น้ำมันแซ่บๆพี่น้อง
โอ้ย
เขาเขาแม่ว่าให้ออกมาเล่นเนาะคือว่า
อืม
นั่นน่าจะยิ้มเขาไม่เขา ยิ้มที่ว่าเขา
กินคนเดียวมันน่ะ เราอยาก
เอาเข้าไปใส่เลย
ไก่มากิน กินลงข้างล่าง มาเด้อมาเด้อ
เอาเลยแม่
เฮ้ยคนเดียวได้เนี่ย
เห็นมีดูไบ เงินลายจะตก
รถไอ้กันครับ
บ่ปากบ่เว้าหยังดอกพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวสิเว้าเนาะ กินอย่างเดียว แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยนางมุนเห็ดแซ่บแซ่บ ก็มีเสียงรถเสียงรางเออพี่น้องเด้อ นั่งแคมทางมันก็มีเสียงรถเนาะพี่น้อง อืมไอ้มักกะลา ตะวันบ่อยากมาเนาะ เดียวเนี่ยมันแซ่บ แซ่บฮะ อืม สายทัดแบตทองเอ้ยแบตหมดเลย เอา หลังจากกินส้มตำเรียบร้อยแล้วข่อยก็สิมาเว้าเรื่องห่มเรื่องแดดเด้อพี่น้องเด้อเว้าเรื่องแย่งโต๊ะแย่งตั่งกันเด้อพี่น้องบ่มีไผแย่งไผดอกค่ะทุกคนนี่ค่ำมาทางนี้ก็ สี่โมงครึ่งนี่นี่เดี๋ยวนี้นะสี่โมงครึ่งแล้วมันแดดมาทางนี้บัดเนี่ยนะ ตอนเว้นๆนะมันแดดทางอ้นน้อยหาน้อยนึง เราออก ออกมาขายกะเราเราจากหนึ่งโมงสิบสองโมงมันก็แดดอยู่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมันก็บ่ได้แดดหลายแล้วก็เรื่องโต๊ะเรื่องตั้งว่าโต๊ะไผโต๊ะยาโต๊ะนำกันนี่แหละพี่น้องข่อยบ่ได้ว่าสิว่าระบุให้ผู้นั้นผู้นี้ดอกนั่งนำกันนั่งมนต์แล้วก็เอาโต๊ะของเรามาเลยเด้ โต๊ะหินนี่ไผอยากนั่งก็นั่งเด้ ไผอยากนั่งอยู่ไสก็อยู่เนาะมนเนาะ ซ้ำโต๊ะว่าสิซะภาษาโต๊ะหั่นเด้เราก็ เอาออกมาของเรานี่เด้ โต๊ะตั้งก็นั่งนำกันนี่แหละ อันนี้ตั้งเราก็เอามาสองหน่วยพุ่นเด้ตั้งมาแล้วกันนะ เอามาเบิดเนาะนั่งได้ก็นั่งเออโต๊ะหินข่อยก็เอามานั่งหั่นโอ้นั่งอ้นก็นั่งโลดได้จังนั่งใช่ก็นั่งบัดยามแรงๆก็นั่งอ้นน้อยเราห่มด้วยพี่น้องเนี่ย ห่มคักบัดนี้บ่ได้แดดเลย ห่มคักห่มแน่นี่ เออ ข้างนี้แดดบัดนี้นี่นี่นี่ข้างนี้แหละแดดบัดนี้ ข้างเขาน้องมนต์และแดดบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นข้างนั่นได้บัดนี้ฮะ ข้างนี้แดดบัดนี้นะ <laughs> เรื่องแดดเรื่องโต๊ะเรื่องตั้งแย่งที่มันบ่แม่นแย่งกันเด้อพี่น้องขายนำกันซุมเฮาสามคนข่อยนางอ้นน้อยนางมนขายนำกันจ้าบ่ได้มีไผแย่งไผดอกอยู่ไสก็คือกันหมด อยู่ไสก็อยู่ได้ ข่อยบ่ได้ว่าดอกพี่น้องเอ้ยนี่อยู่ไสก็อยู่ได้ห้านนำกันขายนำกันนี่ละนั่งนำกันโต๊ะตั้งกันมีหยังก็ซุ่มแซวกันกินมีหยังกับพี่น้องว่าสั้นซะเนาะทุกคนเนาะเว้าให้เข้าใจเพิ่นก็ดราม่าหลายว่านางมนแย่งที่แย่งโต๊ะแย่งนั่นแย่งนี่บ่แม่นเด้อจ้านั่งนำกันนี่แหละทุกคนเอ้ยนี่โต๊ะโต๊ะตั้งเขาก็เอาออกมาให้นั่งบ่ให้เว้ากันดอกเนาะอันนั้นซุมข่อยบ่ได้เว้ากันดอกพี่น้องเอ้ยไผอยู่ไสนี่ก็อยู่นี่ก็ห่มคักห่มแน่นี่เด้
แจ้ไฟแจ้มันเนาะ
ค่ำมาก็ห่มเอออยู่ไสก็อยู่ได้นะเขตขอบเขตบริเวณนี่ว่าสั้นซะ
เจ้าหู
เออ
หูแล้ว
เอาโอเค
ข้าวสวยปนกับข้าวเย็น
ตามนั่นเนาะจ้ะทุกคนเนาะ
มันบ่มีข้าวอันนั้น
ลาไปหลายคลิปนี่กะ